สวัสดีค่ะช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะวันนี้เวลา 16:07 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลพร้อมด้วยพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาทรงวางพวงมาลาถวายราชสักการะพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกเนื่องในวันมหิดลซึ่งตรงกับวันที่ 24 กันยายนของทุกปีอันเป็นวันคล้ายวันสวรรคตของสมเด็จพระบรมราชชนกพระบิดาแห่งการแพทย์แผนปัจจุบันของไทยและเจ้าฟ้าทหารเรือเพื่อน้อมรำลึกถึงพระเกียรติคุณและสืบสานพระราชปณิธานที่ทรงอุทิศพระวรกายพระสติปัญญาและพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์วางรากฐานระบบการศึกษาที่เป็นประโยชน์ต่อวงการแพทย์การสาธารณสุขการพยาบาลกองทัพเรือการประมงการสังคมสงเคราะห์และการศึกษาวิทยาศาสตร์ระดับอุดมศึกษาของประเทศให้เจริญรุ่งเรืองตามมาตรฐานสากล เสร็จแล้วเสด็จพระราชดำเนินไปศาลาศิริราช100 ปีทรงวางพานพุ่มดอกไม้และทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีโอกาสนี้พระราชทานโล่และเข็มที่ระลึกแก่ผู้มีอุปการะคุณและผู้ทำคุณประโยชน์แก่คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล ต่อมาเวลา 17:09 น.สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จออกแทนพระองค์ณวังสุโขทัยพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์ประธานรัฐสภาและประธานสภาผู้แทนราษฎรนำนายช่วยมานประธานสภาประชาชนสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมานางคินเลเทศภริยาและนายตีวีเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาประจำประเทศไทยเฝ้าทูลละอองพระบาทในโอกาสเดินทางเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการในฐานะแขกของรัฐสภาไทยการนี้นายสุวิจักรนาควัชรชัยเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรนายพิษณุสุวรรณโชติเอกอัครราชทูตไทยประจำสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาและพันเอกธนงศักดิ์ขนองนึกล่ามภาษาไทยเมียนมาประจำประธานสภาประชาชนสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย ในการนี้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาเสด็จออกด้วย ต่อจากนั้นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จออกพร้อมด้วยพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายา พระราชทานพระราชวโรกาสให้พลอากาศเอกชนินทร์จันทรุเบกษานายกสมาคมจักรยานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นำคณะกรรมการบริหารสมาคมและผู้สนับสนุนการแข่งขันจักรยานเสือภูเขาชิงแชมป์ประเทศไทยประจำปี 2556 พร้อมนักกีฬาที่ชนะเลิศการแข่งขันจักรยานประเภท cross country และ downhill เฝ้าทูลละอองพระบาท รับพระราชทานโล่รางวัลและถ้วยรางวัลชนะเลิศและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจต่างๆในพื้นที่จังหวัดนราธิวาส วันนี้เวลา 7:50 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงติดตามความก้าวหน้าแปลงโครงการพืชสวนครัวประดับศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองอันเนื่องมาจากพระราชดำริตำบลกะลุวอเหนืออำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสซึ่งจัดทำขึ้นให้เป็นแบบอย่างแก่โรงเรียนต่างๆได้ศึกษาเรียนรู้เพื่อเป็นแนวทางจัดทำโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันและเป็นต้นแบบให้แก่เกษตรกรที่มีพื้นที่จำกัดมีแปลงปลูกพืชผักชนิดต่างๆอาทิพืชผักฤดูเดียวพืชผักสองฤดูและพืชผักสมุนไพรทั้งสนับสนุนกล้าพันธุ์พืชในโรงเรียนเครือข่ายและโรงเรียนที่มีโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันเช่นโหระพามะเขือและมะละกอโอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการและผลการดำเนินงานการจัดทำเมล็ดพันธุ์พืชสำรองซึ่งตั้งขึ้นปี 2556 ตามพระราชดำริในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเพื่อสำรองเมล็ดพันธุ์พืชไว้ใช้ในยามวิกฤตเกิดความมั่นคงทางอาหารได้รวบรวมเมล็ดพันธุ์พืชจากทั่วทั้งจังหวัดปัจจุบันได้ปลูกพืช2ชนิดได้แก่ถั่วรังและมันขี้หนูเมื่อเก็บเกี่ยวผลผลิตจะแจกจ่ายให้แก่โรงเรียนที่เข้าร่วมโครงการอาหารกลางวันศูนย์เรียนรู้และเกษตรกรผู้ประสบภาวะวิกฤตต่อไป จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปสวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติ 6 รอบพระชนมพรรษาพระราชทานรางวัลแก่ผู้ชนะการประกวดผลผลิตและผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรในงานวันลองกองการประกวดผลิตภัณฑ์ศิลปาชีพและกระจูดและการแข่งขันประชันเสียงนกเขาชวาชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีประจำปี 2556 ในงานของดีเมืองนราครั้งที่ 38 เพื่อเฉลิมพระเกียรติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและพระบรมวงศานุวงศ์ตลอดจนแสดงถึงความภาคภูมิใจในอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมของจังหวัดที่มีมาอย่างยาวนานโอกาสนี้ทอดพระเนตรนกเขาชวาที่ชนะการแข่งขันประเภทเสียงใหญ่เสียงกลางเสียงเล็กและดาวรุ่งในปีนี้มีผู้สนใจชาวไทยและประเทศเพื่อนบ้านส่งเข้าแข่งขันมากกว่า 1,000 ตัว นอกจากนี้ยังทอดพระเนตรผลผลิตทางการเกษตรและผลิตภัณฑ์ศิลปาชีพที่ชนะการประกวดรวมทั้งนิทรรศการ 58 พรรษาสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีแสดงผลงานต่างๆเช่นนิทรรศการการวิจัยและพัฒนาข้าวและข้าวพื้นเมืองภาคใต้ของศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวปัตตานีนิทรรศการเทิดไท้น้อมใจรัก 58 พรรษางานเกษตรชลประทานประชาเปี่ยมสุขของกรมชลประทานแสดงผลงานความก้าวหน้าโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริด้านการแก้ไขปัญหาน้ำกินน้ำใช้นิทรรศการของกรมปศุสัตว์และนิทรรศการของหน่วยงานต่างๆ เวลา 13:39 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์พระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา 2555 มีผู้ทรงคุณวุฒิผู้สำเร็จการศึกษาจากคณะต่างๆและจากสถาบันอิสลามและอาหรับศึกษาเข้ารับพระราชทานปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์และปริญญาบัตรรวม 331 คนโอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทความว่างานทุกอย่างที่จะเข้าไปทำนั้นย่อมมีลักษณะเฉพาะตัวและมีระเบียบปฏิบัติที่จำเป็นแก่งานนั้นๆอยู่ผู้ปฏิบัติงานจึงต้องพยายามศึกษางานตลอดจนระเบียบแบบแผนและกระบวนการทำงานให้ครบถ้วนแล้วนำความรู้ความคิดทฤษฎีมาปรับใช้ให้พอเหมาะพอควรแก่งานและสอดคล้องกับระเบียบปฏิบัติที่มีอยู่เพื่อให้งานสำเร็จผลอย่างมีประสิทธิภาพ จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปโรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์ทรงเปิดอาคารกัญญารักษ์ซึ่งเป็นนามพระราชทานมีความหมายว่าอาคารรักษาผู้ป่วยสตรีเพื่อให้การรักษาสำหรับผู้ป่วยสตรีโดยเฉพาะสอดคล้องกับวัฒนธรรมและวิถีชีวิตของประชาชนซึ่งส่วนใหญ่เป็นชาวไทยมุสลิมลดความเสี่ยงในการปฏิบัติตัวระหว่างชายหญิงที่ขัดกับหลักคำสอนทางศาสนาเป็นอาคารสูง 4 ชั้นมีหอผู้ป่วยอายุรกรรมสตรีหอผู้ป่วยศัลยกรรมหญิงหอผู้ป่วยกระดูกหญิงและหอผู้ป่วยสูตินรีเวช โอกาสนี้ทรงเยี่ยมและพระราชทานสิ่งของแก่ผู้ป่วยโรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์ให้บริการทั้งรักษาพยาบาลและเป็นสถานที่จัดการเรียนการสอนแก่นักศึกษาแพทย์ของศูนย์แพทยศาสตร์ศึกษาคลินิกร่วมกับคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์และมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ด้วย ต่อจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรการดำเนินงานของศูนย์เรียนรู้ตามแนวพระราชดำริด้านเกษตรผสมผสานที่บ้านนายสแปอิงยีดิงวัย 59 ปีอยู่ที่หมู่ 10 บ้านคีรีตำบลกะลุวอเหนืออำเภอเมืองซึ่งรักและสนใจการทำเกษตรผสมผสานควบคู่กับการปลูกป่าจึงน้อมนำแนวพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาปรับใช้มีศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองคอยสนับสนุนปัจจุบันถือครองที่ดิน 43 ไร่แบ่งพื้นที่ปลูกยางพารา 13 ไร่ ปลูกปาล์ม 14 ไร่ และศูนย์เรียนรู้ 16 ไร่ มีกิจกรรมต่างๆ เช่นโรงเรือนเพาะเห็ด คอกเลี้ยงสัตว์ พื้นที่ปลูกป่าและไม้ผลผสมผสาน ปัจจุบันเป็นสวนเกษตรผสมผสาน มีพันไม้ป่าและไม้ผลที่เกื้อกูลกันเกิดเป็นระบบนิเวศ ที่พันไม้และสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ร่วมกัน ปลูกยางพาราและอ้อยแซมระหว่างต้นปาล์มน้ำมัน เพื่อเพิ่มรายได้และใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ซึ่งสร้างรายได้กว่าปีละ100,000 บาท ที่สำคัญคือนายสแปอิงพยายามศึกษาหาความรู้ใหม่ๆมาปรับใช้ในพื้นที่ และถ่ายทอดความรู้แก่ผู้ที่สนใจ โดยเฉพาะการจัดการดินเปรี้ยว เพื่อปลูกสละใช้แมลงเป็นตัวช่วยผสมเกสรสละ เวลาต่อมาเสด็จพระราชดำเนินไปศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองอันเนื่องมาจากพระราชดำริทรงติดตามผลการศึกษางานสาธิตการปรับปรุงดินอินทรีย์เพื่อปลูกปาล์มสาคูพบว่าต้องมีการปรับปรุงดินเพื่อให้การปลูกมีคุณภาพด้วยการใส่หินปูนฝุ่นในอัตราส่วน 1.8 ตันต่อไร่ร่วมกับการใส่หินฟอสเฟตนอกจากมีค่าใช้จ่ายน้อยกว่าการใส่หินปูนร่วมกับปุ๋ยเคมีการเจริญเติบโตยังดีกว่าทั้งด้านความสูงของลำต้นความยาวรอบโคนและการแตกหน่อจึงได้ส่งเสริมและขยายผลไปยังเกษตรในพื้นที่ปาล์มสาคูทนทานต่อความเป็นกรดสูงเหมาะสมกับการปลูกในพื้นที่พรุที่เสื่อมโทรมใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างเช่นเย็บหลังคามุงจากแป้งสาคูและเลี้ยงด้วงสาคู ในการนี้ทรงติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานโครงการกำจัดโรคเท้าช้างในจังหวัดนราธิวาสในพื้นที่แพร่โรคของ 7 อำเภอมีประชากรกลุ่มเสี่ยงกว่า 73,000 คนมีผู้ป่วยทั้งสิ้น 81 รายการดำเนินงานช่วงต่อไปคือเฝ้าระวังอีก 1 ปีเพื่อประเมินให้เป็นพื้นที่ปลอดโรคเท้าช้างพร้อมกับทอดพระเนตรการดำเนินงานเพาะเลี้ยงแพะพระราชทานพันธุ์แบล็กเบงกอลและพันธุ์บอที่ได้พระราชทานให้แก่งานปศุสัตว์ของศูนย์นำไปดูแลขยายพันธุ์ให้แก่เกษตรกรที่สนใจแพะพันธุ์แบล็กเบงกอลปัจจุบันมีการผสมข้ามสายพันธุ์และให้ลูกแพะได้แล้วศูนย์ยังให้การสนับสนุนพันธุ์แพะแก่ฟาร์มตัวอย่างเพชรบุรีและส่งเสริมแก่เกษตรกรกลุ่มเพาะเลี้ยงแพะอำเภอเมืองและอำเภอตากใบส่วนแพะพันธุ์บอเพศเมียที่เกษตรกรอำเภอตากใบน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเมื่อปี 2554 ได้นำไปผสมพันธุ์กับแพะพันธุ์สแนนเพศผู้จนได้ลูกแพะ1ตัว ต่อจากนั้นเสด็จออกณเรือนรับรองที่ประทับพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายสุเมธตันติเวชกุลเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนานำนางสายหยุดเพชรสุขรักษาการผู้อำนวยการศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองอันเนื่องมาจากพระราชดำริเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลรายงานความก้าวหน้าและแผนการดำเนินงานพัฒนาพื้นที่ของมูลนิธิชัยพัฒนาซึ่งนางพันทองชมรุ่งน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายจัดทำเป็นโครงการศึกษาการเปลี่ยนแปลงระบบนิเวศวิทยาของพืชและสัตว์น้ำในพื้นที่ดินเปรี้ยวจัดมีการปรับสภาพพื้นที่ปลูกไม้ป่าพรุเพื่อหารูปแบบการใช้ประโยชน์พื้นที่ดินเปรี้ยวจัดที่มีน้ำท่วมขังเป็นแนวทางให้ราษฎรนำไปใช้ในการจัดการพื้นที่ดินของตนเองได้สอดคล้องกับสภาพธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม วันนี้เวลา 17:57 น.ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จไปโรงเรียนบางชันปลื้มวิทยานุสรณ์เขตคลองสามวาทรงเปิดชมรม To Be Number One และศูนย์เพื่อนใจ To Be Number One โรงเรียนบางชันปลื้มวิทยานุสรณ์โอกาสนี้ทอดพระเนตรการจัดกิจกรรมภายในศูนย์เพื่อนใจนิทรรศการการดำเนินงานโครงการ To Be Number One ของเขตคลองสามวาและพระราชทานพระอนุญาตให้สมาชิกใครติดยายกมือขึ้นจากศูนย์บริการสาธารณสุข 64 คลองสามวาเฝ้ารับพระราชทานคำแนะนำและกำลังใจเพื่อกลับมาเป็นคนดีของสังคม ค่ำวันนี้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาเสด็จไปหอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยทอดพระเนตรการแสดงชุดรามายณะในงานมหกรรมศิลปะการแสดงและดนตรีนานาชาติกรุงเทพครั้งที่ 15 มหากาพย์รามายณะหรือรามเกียรติ์เป็นบทประพันธ์อันทรงอิทธิพลในเอเชียใต้และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้รับความนิยมในหมู่ชนทุกชั้นการแสดงครั้งนี้เป็นตอนพระรามยกศรและท้าวชนกยกสีดาให้พระรามจากการแสดงของคณะศรีรามภรตยาคาลาคาเลนดาประเทศอินเดียซึ่งมีปณิธานในการอนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรมของอินเดียมีผลงานการแสดงมาแล้วกว่า 2,000 รอบทั้งในอินเดียและต่างประเทศ วันนี้เวลา 9:55 น.พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศเสด็จไปคณะสาธารณสุขศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลทรงวางพวงมาลาและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกเนื่องในวันมหิดลจากนั้นเสด็จไปประทานโล่เกียรติยศแก่ผู้มีอุปการะคุณและผู้ทำคุณประโยชน์ต่อคณะสาธารณสุขศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลและบุคลากรดีเด่นของคณะประจำปีพุทธศักราช 2556 จบข่าวในพระราชสำนักสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ